سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่การเรียนการสอน กับโรงเรียนศรัทธาชน นะครับในวิชา การแบ่งมรดกตามหลักการของอิสลาม ครั้งที่แล้ว เราได้ศึกษาไปแล้วนิดเดียวนะครับไปช้าๆแต่ผมก็อธิบายขยายความ ให้พี่น้องทราบโดยละเอียด ครั้งที่แล้วเนี่ย นะครับเราได้พูดถึง ความรู้เบื้องต้น นะครับในหัวข้อที่หนึ่ง เกี่ยวกับความสำคัญของการศึกษา วิชาการแบ่งมรดกตามหลักการอิสลาม ซึ่ง มีความสำคัญอย่างมากเกี่ยวกับวิชานี้ ได้บอกกับพี่น้องไปแล้วนะครับว่าการศึกษาวิชาเนี้ย ในข้อที่หนึ่งเป็นคำสั่งที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กำชับให้ผู้ศรัทธาทั้งหลายนี้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับวิชานี้ ในความสำคัญลำดับที่สองพี่น้อง เป็นวิชาแรกที่ท่านนบีบอกว่า เป็นวิชาที่จะสูญหายไปจากประชาชาติของท่าน เพราะนั้นจึงเป็นความสำคัญอย่างมากทีเดียวที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจะต้องศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับวิชานี้ แล้วก็พยายามให้มีความชำนาญ แล้วก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับวิชานี้มากๆความสำคัญข้อที่สามก็คือ ถ้าผู้ศรัทธาขาดความรู้ในวิชานี้ ก็จะทำให้การแบ่งมรดกขาดความยุติธรรม ครั้งที่แล้วก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับว่า มันขาดความยุติธรรมอย่างไร ถ้าหากว่า เราเป็นผู้หนึ่งนะครับที่ขาดการเรียนการสอนในวิชานี้หรือไม่ได้มีการศึกษาในวิชานี้มันจะเกิดเกิดความยุติธรรมไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ศึกษาวิชานี้ให้เกิดความเข้าใจแล้วแล้วก็จะไปแบ่งมรดกให้มันเกิดความยุติธรรมได้ยังไงแน่นอนอย่างยิ่งก็ไม่สามารถที่จะไปถึงจุดนั้นได้ อ่ะพี่น้องดูในหนังสือเลยนะ ความสำคัญข้อที่สี่ ความสำคัญข้อที่สี่ ของการศึกษาหาความรู้ในวิชาการแบ่งมรดก บรรดาอุลามะ อุลามะเนี่ยนะครับก็หมายถึงบรรดานักวิชาการอิสลามนะครับ ถือว่าการศึกษาวิชาการแบ่งมรดกตามหลักการอิสลามนั้น เป็นฟัรดูกิฟายะห์ นะครับเป็นฟัรดูกิฟายะห์ คำว่าเป็นฟัรดูกิฟายะห์นั้นคืออะไรพี่น้อง เป็นฟัรดูกิฟายะห์เนี่ยฟัรดูเนี่ยแบ่งออกเป็นสองชนิด ตามที่คิดว่าพี่น้องคงจะพอเข้าใจไปแล้วฟัรดูแปลว่าสิ่งจำเป็นต้องปฏิบัติ นะ ฟัรดูอีนฟัรดูอีนเนี่ยก็คือ สิ่งจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติสำหรับผู้ศรัทธาทุกคน ที่มีความสามารถ แล้วก็ อยู่ในลักษณะที่ไม่เกิดอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นจำเป็นจะต้องปฏิบัติทุกคน เช่น การละหมาดฟัรดูห้าเวลา ถือว่าเป็นฟัรดูอีน เรียกร้องให้ผู้ศรัทธาทุกคนที่บรรลุศาสนภาวะแล้ว จำเป็นจะต้องทำการละหมาดวันหนึ่งกับคืนหนึ่งห้าเวลา ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเราเรียกว่าฟัรดูอีนฟัรดูอีน แปลว่าเรียกร้องให้ปฏิบัติสำหรับผู้ศรัทธาที่บรรลุศาสนภาวะแล้วทุกคน นะครับที่มีความสามารถอย่างนี้เป็นต้น ฟัรดูอีกชนิดหนึ่งเราเรียกว่าฟัรดูกิฟายะห์ ฟัรดูกิฟายะห์คืออะไร นะอุลามะอธิบายอย่างนี้ การเรียนการศึกษาวิชาเนี่ยวิชาฟารอเอ็ดวิชาการแบ่งมรดกเนี่ยเป็นฟัรดูกิฟายะห์ แปลว่าอะไร ฟัรดูกิฟายะห์เป็นอย่างนี้ วาญิบุนอะลาฮุซูลิลฟิอล มินญะมาอะติลมุสลิมีน อิซากอมะบิฮิมัยยักฟี ซะกอตัลอิษมุอะลัลอานิลบากีน แปลว่า เป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะให้มีการปฏิบัติ จากสังคมของมุสลิม เมื่อมีการปฏิบัติจากสังคมของมุสลิมแล้ว นะครับ ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติกันทุกคน นะครับมีการปฏิบัติจากกลุ่มหนึ่ง ของหมู่บ้านนี้หรือกลุ่มหนึ่งของสังคมนี้ คนที่ไม่ปฏิบัติก็พ้นโทษคนปฏิบัติก็ได้ผลบุญอย่างมากมายณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตัวอย่างเช่น การจัดการศพหรือการละหมาดญะนาซะห์ นะครับกฎเกณฑ์ทางศาสนาบอกว่าเป็นฟารดูกิฟายะห์ เป็น สิ่งจำเป็นนะครับที่เรียกร้องให้มีการกระทำเกิดขึ้น ถ้ามีคนในหมู่บ้านของเรา สักยี่สิบคนสามสิบคนอาจจะมากกว่านั่นอาจจะน้อยกว่านั่น ได้ทำการละหมาดญะนาซะห์ให้แก่มัยัตให้ศพศพหนึ่งนำไปฝังเรียบร้อย กลุ่มคนที่ทำนั่นแหละได้ผลบุญอย่างมากมายนะอัลลอฮ์กลุ่มคนที่ไม่ทำก็พ้นโทษไม่มีโทษอะไรทั้งสิ้น นี่เขาเรียกว่าฟารดูกิฟายะห์เรียกร้องให้มีการกระทำจากสังคมไม่ได้เรียกร้องให้มีการกระทำจากทุกๆคน ไม่เหมือนละหมาดฟารดูห้าเวลา ไม่เหมือนการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน ที่เรียกร้องให้ผู้ศรัทธาทุกคน จะเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงได้ปฏิบัตินะครับส่วนฟารดูกิฟายะห์ ศาสนาเรียกร้องให้มีการปฏิบัติเกิดขึ้นเท่านั้น ส่วนหนึ่ง ได้มีการปฏิบัติในสังคมนั้นแล้วคนทั้งสังคมก็พ้นโทษคนปฏิบัติก็ได้ผลบุญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมาย กลับมาสู่วิชาฟารอเอ็ด วิชาฟารอเอ็ดที่บอกว่าเป็นฟารดูกิฟายะห์ หรือวิชาการแบ่งมรดกที่บอกว่าเป็นฟารดูกิฟายะห์ก็หมายถึง ถ้ามีกลุ่มชนหนึ่ง อย่างเช่นพวกเราเนี่ยคิดว่าในสังคมประเทศไทยหรือถ้าเกิดคิดเป็นจังหวัดแต่ละหมู่บ้านนะครับก็มีคนที่ศึกษาเล่าเรียนวิชานี้จนเกิดความชำนาญจนเกิดความเข้าใจ สามารถแบ่งมรดกได้ สักคนหนึ่งสองคนสามคนในหมู่บ้านของเราไอ้คนที่เหลือทั้งหมด ก็ถือว่าพ้นโทษคนที่ศึกษาวิชานี้จนเกิดความเข้าใจแล้วก็แบ่งมรดกได้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ได้ผลบุญอย่างมากมาย นี่คือ คือการศึกษาวิชาเนี่ยเป็นฟารดูกิฟายะห์นะครับคิดว่าพี่น้องคงเข้าใจนะ อ้าว ดูในหนังสือต่อไปเลยนะ หัวข้อที่สอง ที่เราจะเรียนในบทเรียนที่หนึ่ง บทเรียนที่หนึ่งนี้ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรู้เบื้องต้น ในวิชาการแบ่งมรดกนะครับ หัวข้อที่สองที่เราจะเรียนทำความเข้าใจกันตรงนี้ก็คือ หน้าที่ของมุสลิม ที่มีต่อมรดก อ่าตรงนี้เป็นศาสนานะ เรื่องมรดก ไม่ได้เกี่ยวข้องเฉพาะอะไรนะ ปัจจัยในดุนยา เรื่องของมรดกไม่ใช่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทางดุนยาเกี่ยวกับทางโลกอย่างเดียวนะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นแต่เรื่องมรดกเป็นเรื่องของศาสนา ในเมื่อเรื่องของมรดกเป็นเรื่องของศาสนาผู้ศรัทธาทั้งหลายจึงต้องมีหน้าที่ เพราะฉะนั้นหัวข้อที่สองนี้ เราจะได้ศึกษากันว่าหน้าที่ของมุสลิมที่มีต่อมรดกนั้นเป็นอย่างไร อ่ะดูต่อไปเลย หน้าที่ของมุสลิมที่มี ต่อมรดกข้อที่หนึ่ง นะ หน้าที่เลยนะ ต้องแบ่งมรดกให้เป็นไปตามบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องตรงนี้ไม่ถึงจำเป็นต้องแบ่งมรดกให้เป็นไปตามบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นนะพี่น้อง สมมุติอย่างนี้ พ่อเขียนคำสั่งเสียไว้เลย ลูกชายคนโต ให้ได้มรดกเท่านี้ ลูกชายคนที่สองให้ได้มรดกแค่นี้ ลูกสามลูกสาวเป็นคนที่สามได้มรดกแค่นี้ไอ้คนสุดท้อง เป็นผู้หญิงด้วย ยังเล็กอยู่ให้ได้มรดกมากหน่อย สมมุติอย่างนี้เขียนเป็นคำสั่งเสียไว้เลยว่าพ่อตายแล้วจัดการแบบนี้นะ พี่น้อง คำสั่งเสียแบบนี้ ใช้ไม่ได้ คำสั่งเสียแบบนี้ไม่ถูกต้อง เพราะไปเขียนคำสั่งเสียให้มีการแบ่งมรดกที่ไม่เป็นไปตามบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้ค่อยๆศึกษาไปนะพี่น้อง เพราะ ลูกชายคนที่หนึ่งลูกชายคนที่สองคนที่สามเป็นผู้หญิงคนที่สี่ก็เป็นผู้หญิง สี่คนเนี่ยที่เป็นอยู่ในสถานะของลูกของผู้ตายเนี่ย เขามีสิทธิ์รับมรดก ตามบทบัญญัติของอัลลอฮ์อยู่แล้ว มีสิทธิ์รับมรดกไปตามกฎเกณฑ์ในศาสนาของอัลลอฮ์อยู่แล้ว จึง ไม่รับนะครับ การเขียนคำสั่งเสียจึงเป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาจะรับเอามาปฏิบัติไม่ได้ โดยเฉพาะ คำสั่งเสียที่มัน ผิดต่อบทบัญญัติของอัลลอฮ์ขัดแย้งหรือสวนทางกับ กฎเกณฑ์แห่งบทบัญญัติว่าด้วยเรื่องการแบ่งมรดกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าขัดแย้งกับเรื่องของศาสนานะครับปฏิบัติตามคำสั่งเสียเหล่านั้นไม่ได้ ยกเว้นคำสั่งเสียที่มันสอดคล้องกับเรื่องของศาสนา นะครับตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะทำตามคำสั่งเสียเหล่านั้นได้เอาไว้ถึงบทเรียนที่เกี่ยวข้องกับคำสั่งเสียในมรดกเราค่อยเจาะลึกกันในเรื่องนั้น ข้อที่หนึ่งนี้ให้พี่น้องได้เกิดความเข้าใจก่อนนะครับว่า ต้องแบ่งมรดกไปตามบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำชับเอาไว้นะครับพี่น้องไปเปิดดูนะ ในกุรอาน ซูเราะห์อัลมาอิดะห์ ตั้งแต่อายะห์ที่สี่สิบสี่ สี่สิบห้า นะครับแล้วก็สี่สิบเจ็ด อัลลอฮ์ได้ตรัสไว้อย่างชัดเจนนะ ถ้าเกี่ยวข้องกับมรดกก็ดีเกี่ยวข้องกับข้อตัดสิน ในเรื่องต่างๆข้อตัดสินเรื่องอิหมัมข้อตัดสินเรื่องสามีภรรยาข้อตัดสินเรื่องการค้าขายข้อตัดสินเรื่องสัญญาต่างๆถ้าไม่ได้ตัดสินไปตามบทบัญญัติของอัลลอฮ์ ฟาอุลาอิกะฮุมุลกาฟิรูนคนเหล่านั้นเป็นกาเฟร เป็นผู้ปฏิเสธศาสนา อีกอายะหนึ่งบอกว่าฟาอุลาอิกะฮุมุซซอลิมูน คนเหล่านี้เป็นคนที่อาธรรมอย่างยิ่ง ที่ไม่ได้ตัดสิน ไม่ได้ชี้ขาดไปตามบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อีกอายะหนึ่งบอกว่าฟาอุลาอิกะฮุมุลฟาซิกูนคนเหล่านี้ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์อย่างยิ่ง นะครับสามอายะห์ด้วยกันที่พูดในเรื่องเดียวกันเลยใครที่ไม่ได้ตัดสินไปตามบทบัญญัติของอัลลอฮ์คนเหล่านี้เป็นกาเฟรคนเหล่านี้เป็นคนที่อาธรรมอย่างยิ่งคนเหล่านี้เป็นคนที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์อย่างที่สุด เพราะฉะนั้น เกี่ยวกับเรื่องของ บทบัญญัติว่าด้วยเรื่องการแบ่งมรดกพี่น้องนะ ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ให้มากที่สุด ยำเกรงต่ออัลลอฮ์อย่างยิ่งเลยนะครับแล้วลูกคนใดก็ตามแต่ ที่เรียกร้องให้แบ่งมรดกเอาตามกฎหมายบ้านเมืองฉันไม่เอาตามกฎของอิสลาม คนเหล่านี้แหละพี่น้องอันตรายอย่างยิ่ง พอไปในวันกิยามะห์แล้วไอ้คนเรียกร้องที่ไม่ให้ตัดสินเรื่องมรดกไม่ให้จัดการเรื่องมรดกไปตามบทบัญญัติของอัลลอฮ์คนเหล่านี้เป็นกาเฟร ท่านนบีบอกเอาไว้คนเหล่านี้เป็นคนอาธรรมยิ่งเป็นคนฝ่าฝืนอย่างมากที่สุด ต่อศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หนักนะครับพี่น้อง ไม่ฮาลาล นะครับซึ่ง เป็นเรื่องที่หนักมากที่กุรอานได้บอกเอาไว้อย่างนี้ บางคนบอกว่าคนที่เรียกร้องให้แบ่งมรดกไปตามกฎหมายบ้านเมืองถึงขั้นเป็นกาเฟรเลยเหรออาจารย์ ถ้าหากว่าท่าน รู้ว่าจำเป็นต้องแบ่งมรดกไปตามหลักการอิสลามรู้ก็ทั้งรู้หลักฐานก็มีทนโทษกุรอานบอกไว้หะดีษบอกไว้ แต่ยังไม่พอใจดันไปเรียกร้องให้แบ่งมรดกตามกฎหมายบ้านเมืองตรงนี้แหละเป็นกาเฟรรู้แล้วนะ แต่สำหรับบางคนอาจจะยังไม่รู้ อาจจะยังไม่มีความเข้าใจเรื่องวิชาการแบ่งมรดกตามหลักการอิสลาม อาจจะ อาจจะ อาจจะเข้าใจว่า ใครต้องการแบ่งแบบอิสลามก็แบ่งไปแต่ฉันต้องการแบ่งแบบแบบกฎหมายบ้านเมืองทำนองเนี่ย อาจจะบาปบ้างก็คงจะเป็นบาปเล็กน้อยโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการตรงนี้ก็ถือว่าเป็นผู้อาธรรมยิ่งเป็นผู้ที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์อย่างยิ่งยวด แต่สำหรับคนที่รู้แล้ว ว่าเป็นวาญิบที่จะต้องแบ่งมรดกไปตามหลักการอิสลามด้วยตัวบทหลักฐานอย่างนี้ด้วยตัวบทหลักฐานจากหะดีษบทนี้ แล้วดันเรียกร้องให้มีการแบ่งมรดกตามกฎหมายบ้านเมืองอีกตรงนี้แหละถือว่าเป็นกาเฟร เป็นผู้ปฏิเสธศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นหน้าที่ของผู้ศรัทธาที่มีต่อมรดกข้อที่หนึ่งต้องแบ่งมรดกไปตามบทบัญญัติไปตามกฎเกณฑ์ของอัลลอฮ์ ข้อที่สองพี่น้องดูต่อเลยนะ หน้าที่ของมุสลิม ที่มีต่อมรดกข้อที่สอง ต้องมีความยินดี พอใจ ในสิทธิมรดก ที่เป็นไปตามบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องครับ ตรงนี้เป็นจิตสำนึกของผู้ศรัทธาอย่างแท้จริง ที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องตระหนักให้มากๆเพราะอะไรรู้ไหมพี่น้อง เพราะ สักแต่เพียงว่าจะแบ่งมรดกให้เป็นไปตามหลักการของอิสลาม หลังจากที่ฉันได้รับมรดกมาแล้ว ฉันไม่พอใจเลย ฉันโกรธกริ้วฉันน้อยใจมากที่ฉันได้น้อยกว่าคนนั้น ฉันน้อยใจมากที่ฉันเป็นผู้หญิงได้น้อยกว่าลูกผู้ชายฉันไม่พอใจฉันแม้ว่าเอาละพี่ชายจัดให้แบ่งมรดกไปตามหลักการของอัลลอฮ์ นะครับผู้รู้ได้แบ่งมรดกไปตามหลักการของอัลลอฮ์เอาละเอาละฉันยอมยอม แต่ในความยินยอมตรงนั้นไม่พอใจเลยพี่น้อง ไม่ได้มีความยินดีไม่ได้พอใจเลยที่ว่ามรดกนี่ถูกแบ่งไปตามบัญญัติของอัลลอฮ์ ถ้าไม่พอใจนะพี่น้อง ฟังเอาไว้ให้ดี พี่น้องเปิดไปในซูเราะห์อัลอะฮซาบอายะห์ที่สามสิบหก ซูเราะห์อัลอะฮซาบอายะห์ที่สามสิบหก บอกยังไงในซูเราะห์นี้พี่น้อง ในซูเราะห์นี้บอกว่า วะมากานะลิมุมินินวะลามุมินะติน อิซากอฎัลลอฮุวะรอซูลุฮูอัมรอน อัยยะกูนะละฮุมุลคิยเราะตุ มินอัมริฮิม วะมัยยะซิลลาฮะวะรอซูละฮูฟะกอดฎัลละฎอลาลันมุบีนา อัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ใน ซูเราะห์อัลอะฮซาบอายะห์ที่สามสิบหกนี้ว่า จะไม่มีเลยสำหรับผู้ศรัทธาที่แท้จริง ไม่ว่าจะเป็นผู้ศรัทธาชายหรือเป็นผู้ศรัทธาหญิงก็ตาม เมื่ออัลลอฮ์และรอซูลตัดสินในเรื่องใด ในการที่พวกเขาเหล่านั้นจะไปเลือกทางอื่นนอกจากทางของอัลลอฮ์และรอซูล ไปเลือกทางอื่นอีก นอกจากบัญญัติของอัลลอฮ์และบัญญัติของรอซูล ไม่มี จะไม่ปรากฏเลยผู้ศรัทธาที่แท้จริงจะเป็นผู้ชายจะเป็นผู้หญิงเมื่ออัลลอฮ์ได้ตัดสินออกมาเป็นบทบัญญัติแล้วเขาจะยินยอมเขาจะพอใจเขาจะยินดี ให้มีการปฏิบัติสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยไปตามกฎเกณฑ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาจะแสดงความยินดี เขาจะไม่มีเลยในหัวใจของเขาที่จะไม่พอใจฉันไม่เอาฉันค้านแม้ว่าฉันจะยอมให้แบ่งไปตามกฎเกณฑ์ของอิสลามแต่ฉันไม่พอใจเลยที่ฉันในฐานะผู้หญิงฉันได้หนึ่งส่วนเองไอ้ผู้ชายเอาไปสองส่วน ไม่พอใจใครพี่น้อง ไม่พอใจอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นกุรอานอายะนี้จึงบอกว่า ถ้าหากว่า ไม่พอใจ และฝ่าฝืนไม่ตัดสินไปตามกฎเกณฑ์ของอัลลอฮ์ไม่แบ่งไปตามกฎเกณฑ์ของอัลลอฮ์ วะมายะซิลลาฮะวะรอซูละฮู บุคคลใดก็ตามแต่ที่ทรยศต่ออัลลอฮ์ไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์ ทรยศรอซูลไม่เชื่อฟังรอซูล ฟะกอดฎอลละฎอลาลันมุบีนา แน่นอนอย่างยิ่ง คนเหล่านี้จะเป็นคนที่หลงทางหลงผิดอย่างชัดเจน คนหลงทางคนหลงผิดอย่างชัดเจน แน่นอนอย่างยิ่งอุลามะบอกว่าที่พำนักของเขาก็คือไฟนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่ง เกี่ยวกับมรดกนะเป็นเรื่องศาสนาต้องแบ่งไปตามกฎเกณฑ์ของอัลลอฮฺสองเมื่อแบ่งแล้วผู้ที่ถูกแบ่งให้ ต้องยินดีต้องพอใจ นะครับ ต่อกฎเกณฑ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบัญญัติเอาไว้ต่อสิ่งที่เราได้รับมาในเรื่องของการแบ่งมรดกถ้าแบ่งนั้นเป็นการแบ่งไปตามบัญญัติของอัลลอฮ์และรอซูลนะครับ หน้าที่ของมุสลิมที่มีต่อมรดกข้อที่สามพี่น้องดูต่อเลยนะ ต้องพยายามเรียกร้อง ให้มีการแบ่งมรดก ที่เป็นไปตามบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต้องมีการเรียกร้อง ในกลุ่มของผู้รับมรดก นะครับ บางทีจะมีบางคนนะ ไปล็อบบี้พี่น้องบางคน บอกว่าเฮ้ย ถ้าแบ่งไปตาม บัญญัติของอิสลามแล้วเราก็เราได้น้อยนะ เราฟ้องศาลดีกว่า นะครับฟ้องร้องศาลให้ศาลออกคำสั่งมาว่ามรดกนี้ให้แบ่งไปตามกฎหมายบ้านเมือง เราจะได้เยอะกว่า ไปล็อบบี้กัน ไปสุมหัวกันแล้วก็วางแผนกันแล้วก็ยื่นฟ้องศาลเพื่อที่จะให้แบ่งมรดกไปตาม กฎหมายบ้านเมือง ถ้าอย่างนี้นะพี่น้อง เป็นเรื่องของความผิดอย่างมหันต์ อาจจะถึงขั้นที่พี่น้องปฏิเสธศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อมีการฝ่าฝืนแบบนี้ ก็จะต้องพยายามเรียกร้อง คนที่อยู่ในเครือญาตินั่นแหละหรือเครือญาติที่ห่างออกไปเห็นว่าเออมันไม่ได้เรื่องแล้วเว้ยพี่ๆน้องๆมันมันจะฟ้องร้องทะเลาะกันบาดเอ่อทะเลาะกันใหญ่ไปแล้วนะครับ ซึ่งทะเลาะกันบานปลายไปแล้ว ต้องห้ามปรามมันหน่อย ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่อยู่รอบนอกก็จะต้องมีการเรียกร้อง ให้แบ่งมรดกไปตามบัญญัติของอัลลอฮ์ ต้องมีการเรียกร้องต้องมีการตักเตือนกันตรงนี้เป็นหน้าที่เลยนะครับหรือคนที่อยู่ในกลุ่มของ กลุ่มของบรรดาทายาทที่มีสิทธิ์รับมรดกนี่แหละพี่น้อง ก็จะต้องเรียกร้องซึ่งกันและกันที่จะให้แบ่งมรดกไปตามกฎเกณฑ์ของอัลลอฮ์ เพราะท่านนบีกำชับอย่างนี้นะครับว่าอัลฮิโกอัลฟารอเอ็ดบิอาลิฮา ท่านทั้งหลายจงแบ่งมรดก นะครับ ให้แก่ผู้ที่มีสิทธิ์ให้แก่ทายาทที่มีสิทธิ์ที่จะรับมรดกให้แบ่งมรดกไปตามนี้ไปตามอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับนี่นี่คือคำสั่งที่มาจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นในระหว่างที่เราเห็นว่า กลุ่มคนใดหรือว่า ไอ้ญาติญาติหรือว่าไอ้หลานๆเนี่ยมันจะแบ่งมรดกมันจะทะเลาะกันใหญ่ไปละไม่เอาละเรียกร้องมามาเตือน มีผู้ใหญ่มีการเตือนต้องพยายามเรียกร้องให้มีการแบ่งมรดกไปตามบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อ่ะดูดูข้อที่สี่ไปเลยนะครับ หน้าที่ของมุสลิมที่มีต่อมรดกข้อที่สี่ ต้องศึกษาวิชาการแบ่งมรดก ตามหลักการอิสลามให้เกิดความเข้าใจอันนี้เป็นหน้าที่เน้นย้ำมาหลายตอนแล้วนะครับตรงนี้ก็เน้นย้ำอีกสักทีหนึ่ง นะฮะในเมื่อเราเรียกร้องให้แบ่งมรดกตามหลักการอิสลาม ต้องแบ่งมรดกไปตามหลักการอิสลามแบ่งแล้วต้องพอใจ ในวิชาการตรงนี้ที่ได้บอกออกไป หน้าที่ข้อที่สี่ก็คือศึกษาวิชาการแบ่งมรดกตามหลักการอิสลามให้เกิดความเข้าใจ สิ่งตรงนี้จึงเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่พี่น้องจำเป็นอย่างยิ่งในข้อที่สี่เนี่ยตอนนี้เราก็กำลังทำหน้าที่ของเราแต่ว่าใจเย็นๆนะ ไม่ใช่ศึกษาแล้วอาจารย์แม่ฉันไปช้าๆแล้วอย่างนี้ฉันมันมันรู้สึกไม่ได้ใจเลยอาจารย์สอนเร็วๆหน่อยไม่ได้เหรอ ไอ้คนที่หัวมันไปเร็วเนี่ยมันก็ไปได้ แต่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะบรรดาคนที่หัวไปช้าๆ เขาก็บอกว่าอาจารย์ไปช้าๆอย่างเงี้ยดีแล้วบางทีถ้าเกิดขาดไปคาบหนึ่งสองคาบมันยังพอที่จะเข้าใจเพราะว่าอาจารย์เวลาจะสอนอาจารย์ต้องทวนของเก่าไอ้อย่างเงี้ยดีแล้วผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยผมบอกเอางี้ดีกว่า เอาเป็นว่า ท่านนบีเนี่ย ไม่ได้บอกว่าให้อะไรนะ รีบรุดหรือว่าเร่งรีบในเรื่องของเอ่อคุณงามความดีเนี่ยให้ไปแบบอะไรล่ะ ไปแบบพอประมาณ ตั้งใจนะตั้งใจคุณงามความดีให้อะไรนะเร่งรีบไปสู่คุณงามความดีตรงนี้หมายความว่าไม่ได้หมายความว่าไปสู่ความเข้าใจในบางสิ่งบางอย่างในศาสนาเนี่ย จะต้องทำกันแบบเร่งด่วนเลยนะครับไม่ได้แล้วต้องต้องเร่งด่วนเลยไอ้คนที่เข้าใจเร็วมันก็ดี ถ้าสอนแบบบรรดานักศึกษาเนี่ยโอ้โหเพียงสองคาบเนี่ยไปลุยแล้วในหนังสือหนังสือเล่มนี้เรียนประมาณสองเดือนจบแล้วเกี่ยวกับการแบ่งมรดก แต่ทำไมต้องไปช้าๆก็ก็ก็ขอมาอัฟกับพี่น้องด้วยก็แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่สี่นี้ พี่น้องจำนะหน้าที่ของมุสลิมที่มีต่อมรดกต้องศึกษาวิชาแบ่งมรดกตามหลักการอิสลามให้เกิดความเข้าใจนะครับ อ้าว ถ้าไม่ศึกษาให้เกิดความเข้าใจเนี่ยอะไรเกิดขึ้นแน่นอนอย่างยิ่งหลงทาง เพราะอัลลอฮ์ตรัสอย่างนี้นะครับว่าวะอินนะกะซีรอน ละยุดิลลูนะบิอะฮวาอิฮิมบิฆอยริอิลมิน แท้จริงจำนวนมากเลยสำหรับบรรดามนุษยชาติทั้งหลาย ทำไมละยุดิลลูนะ หลงทางหลงผิด ด้วยอารมณ์ของพวกเขาที่เขาหลงผิดที่เขาหลงทางโดยที่ปราศจากความรู้ เพราะฉะนั้นถ้าวิชานี้ไม่ศึกษาให้เกิดความเข้าใจนะหลงทางแน่นอน นะครับเพราะว่าจะไปแบ่งมรดกแล้วก็ไอ้ของที่แบ่งไปแล้วมันไม่ถูกต้องไอ้คนที่เอาไปมากกว่าก็เท่ากับอาธรรมคนที่ได้น้อยกว่า นะครับหลังจากนั้นก็จะเกิดการบาดหมางกันแล้วในที่สุดไอ้การอาธรรมตรงเนี้ย มันติดผลพวงไปจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์นะครับ ดูข้อที่ห้าอีกข้อหนึ่งก่อนจะหมดนะครับเอาให้จบเลย หน้าที่ของมุสลิมที่มีต่อมรดกข้อที่ห้า หากมีความสามารถ หากมีความสามารถนะพี่น้องครับตรงนี้มีความสามารถนี่นะ ให้สอนวิชานี้ แก่ผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสืบต่อไป มีความสามารถก็สอนต่อไป เอาอย่างนี้สิพี่น้อง ผมให้ ให้แนวทางนะ วิชาเนี่ยบางทีถ้ามันผ่านไปสัก คาบสองคาบพี่น้องกลับมาเรียนอีกทีหนึ่งบางทีไปกันคนละเรื่องแล้วไม่เข้าใจแล้ว วิธีการก็ต้องเชื่อมโยงปะติดปะต่อกัน พี่น้องจับกลุ่มกันสักสี่ห้าคนไม่ได้นะโทรศัพท์คุยกันเอ้ยวันนี้ฉันไม่ได้เรียนนะเออเธอเรียนนะเธอก็ดูด้วยแล้วกันว่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ฉันทราบหน่อยในหนังสือบางทีอาจารย์ก็ผ่านไปแล้วพับฉันไม่เข้าใจเลยเช่นบางจุดบางตอนเนี่ยการหาคอรนอแบบภาษาอาหรับนะครับตะมาซนตะดาโคนตะวาฟกตะบายนเนี่ยมีสี่หลักตรงเนี้ยไอ้มันแปลว่าอะไรกันแล้วก็แล้วก็จะหายังไงบางทีผ่านไปคาบเดียวไม่รู้เรื่องแล้ว ก็จับกลุ่มกันพี่น้อง จับกลุ่มกันตั้งห้าคนหกคนเสร็จเรียบร้อยครับบางที ไอ้คาบนั้นเนี่ยมีสี่คนไม่ได้เรียนอีกสองคนได้เรียนก็โทรคุยกันเอาคาบต่อไปไอ้สองคนนี่ไม่ได้เรียนไอ้สี่คนนี่คุยเรียนก็โทรคุยกันมันจะได้ไม่ขาดไม่ขาดตอนนะครับมันจะได้ต่อเนื่องนะครับ ข้อที่ห้านี้พี่น้องหากมีความสามารถให้สอนวิชานี้แก่ผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์สืบต่อไป ผมก็ทำหน้าที่แล้วพี่น้องเรียนวิชานี้ไปแล้วพี่น้องก็ต้องทำหน้าที่ต่อกันนะครับแล้วก็ครั้งต่อไป พี่น้อง ในหัวข้อที่สามยังอยู่ในบทเรียนที่หนึ่งหัวข้อที่สามนี้เราจะเรียนกันถึงสิทธิของผู้ตายที่เกี่ยวข้องกับมรดกก่อนที่จะแบ่งมรดกให้ทายาทอ้าว ครั้งต่อไปนะก่อนจะแบ่งมรดกให้แก่ทายาทนี่นะผู้ตายตายแล้วมรดกมีอยู่ ก่อนจะแบ่งมรดกให้แก่ทายาททำอย่างไรก่อน ทำอย่างไรก่อนต้องเอาไปจ่ายอะไรบ้างอินชาอัลลอฮ์ในคาบต่อไปเราก็จะได้เรียนกันในหัวข้อที่สามเกี่ยวกับสิทธิของผู้ตายที่เกี่ยวข้องกับมรดกก่อนที่จะแบ่งมรดกให้แก่ทายาทนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
سبحان الله وبحمده.